สำหรับนะคะยุคนี้นะคะเป็นยุคออนไลน์นะคะที่นะคะไม่ว่าคนโตเด็กนะคะจะต้องมีนะคะโทรศัพท์มือถือนะคะแทบนะคะไม่ได้ดูโทรทัศน์เลยนะคะใช้สายตาในการจับโทรศัพท์มือถือใช้สายตาในการอยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะโอ้โหนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงโทรศัพท์แสงโทรทัศน์แสงคอมพิวเตอร์นะคะแสงนะคะคนที่เพ่งสายตานะคะในการขับรถเยอะๆหรือเจอแสงนะคะไฟในบ้านเรานะคะสายตาเป็นส่วนสำคัญมากเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้ครูปาก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะไอโฟกัสนะคะตัวนี้เลยนะคะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยใครกินก็เห็นผลนะคะตาฝ้าตาฟางตาต้อตาเนื้อเยื่อกระจกเนื้อเยื่ออักเสบนะคะสายตาผ้ามัวนะคะหรือนะคะปวดตานะคะที่ทำให้เรารู้สึกล้ารู้สึกเพลียนะคะรู้สึกนะคะปวดตึงไปทางสมองเลยนะคะตัวนี้นะคะมีคอลลาเจนเปปไทด์จากปลานะคะมีสารสกัดจากดอกดาวเรืองกิมจิเบอร์รี่มิ้นเบอร์รี่นะคะโกจิเบอร์รี่และแครอทและอีกหลายๆอย่างมากเลยค่ะทุกคนค่ะดู TSW รวยงงในดงเงินของครูสิตานะคะคัดสรรมาเพื่อดูแลสายตาโดยเฉพาะค่ะวิตามินซีที่อยู่ในนี้นะคะบำรุงนะคะให้นะคะเนื้อเยื่อตาของเราดีขึ้นนะคะทีนี้อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกินไอโฟกัสดู1กล่อง390 บาทเท่านั้นค่ะคุณขานะคะ1กล่องมี10ซองนะคะอาหารเสริมที่นะคะสามารถฉีกเทกินละลายในปากหรือชงกินกับน้ำก็ได้ค่ะเราสามารถเทกินเลย กินแบบนี้นะคะได้วันหนึ่ง1ซอง2ซอง3ซองแล้วแต่งบของคุณเลยนะคะบางคนลูกติดเกมเล่นเกมเยอะค่ะลองซื้อไปให้กินดูนะคะทุกคนค่ะบอกเลยมันคุ้มนะคะดวงตาหนึ่งหูเราสายตาสั้นมันก็ทรมานมองเห็นอะไรก็ลำบากสายตายาวก็ทรมานเนื้อเยื่อตาต้อตาอักเสบต้อลมต้อแดดต้ออะไรนะคะมันก็ทรมานนะคะทุกคนค่ะเพราะดวงตาของเรามันสำคัญเราไม่สามารถซื้อได้นะคะลองกินนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีๆนะคะไอโฟกัสค่ะ1กล่อง390 บาทเท่านั้นมีประโยชน์นะคะต่อดวงตาต่อสายตาของเรามากๆเลยอยากให้ทุกคนเปิดใจ390 บาทติดต่อตัวแทนจัดจำหน่ายของระบบ TSW รวยงงในดงเงินได้เลยค่ะนะคะบอกเลยว่าเลิศนะคะรักดวงตา ต้องกินค่ะนะคะ